สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นลืมติดไมโครโฟนนะครับท่านผู้ชมต้องเอามาติดตอนหลังครับท่านแล้วเป็นอะไรบ้างจ๊ะเนี่ยโดยวันนี้หลายต่อหลายประเด็นเลยนะเนี่ยโดยทั้งเรื่องของการรับรองสวครับท่านตอนนี้สอที่ไม่รับรองแล้วหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากที่กกตอะไรสักอย่างหนึ่งนี้นะเนี่ยได้ปิดห้องครับท่านถามปิดห้องทำอะไรปิกอินหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยปิดห้องประชุมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับการเฮ้ยจะลงอะไรวะเนี่ยสวให้ผ่านเลยหรือจะไม่ผ่านอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้าไม่ได้หอกดาบอะไรครับท่านโดยลุ้นกกตรับรองสวใหม่วันนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อะไรวะเนี่ยทั้งสองร้อยคนกันเลยทีเดียวยกบรรทัดฐานคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญปีสี่สามแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไม่จบครับท่านกกตไร้ข้อสรุปปมรับรองสองร้อยสวหลังปิดห้องถกถกอะไรวะอ๋อถกนานนะครับท่านผู้ชมตายแล้วกูถามทำไมจ้ามันจะไปถกอย่างอื่นนะครับท่านหลังปิดห้องถกนานกว่าสามชั่วโมงแล้วก็นัดใหม่วันพรุ่งนี้ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่สิบกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้แฟนคลับประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาโอภาปราศัยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากตอนนี้กระแสข่าวก็ค่อนข้างที่จะตกต่ำเลี่ยดินกันเรื่อยๆนะสำหรับประชาธิปัตย์แล้วก็ประชากรบางส่วนครับท่านก็ได้ออกมานะเนี่ยรอบหน้าขอได้ไหมคนรุ่นใหม่ถามขออะไรอีกแล้วมั่นใจประชาธิปัตย์รักประชาธิปัตย์อยากให้ภาคใต้เจริญทั่วทุกแผ่นดินอะไรประมาณนี้ให้เลือกประชาธิปัตย์กันนะครับท่านผู้ชมไอเราก็นั่งมองครับท่านไอ้นี่มันข่าวเท็จหรือข่าวจองเอ้ยไม่ใช่หรือข่าวปลอมหรือข่าวจริงวะเนี่ยเป็นอย่างไรต่อกดเข้าไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ออกมาจากพลพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านแต่ที่แปลกประหลาดนี่ก็คือเหล่าบรรดา เอฟ ซี ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมลั่นนะเนี่ยเราจะอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนเมื่อไหร่ประชาธิปัตย์จะได้เป็นวอนได้ไหมนะเนี่ยประชาชนคนรุ่นใหม่รวมถึงคนที่มีอุดมการณ์แบบประชาธิปัตย์การเลือกตั้งที่จะถึงนี้หรือว่าไวๆนี้หรือว่าเลือกตั้งใหญ่นะเนี่ยแนะถามแนะอะไรแนะเสนอแนะหรือเปล่าไม่รู้ว่าเสลอหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมวอนประชาชนหันมาเลือกกันด้วยอะไรประมาณนี้เพื่อภาคใต้จะได้เจริญนะครับท่านผู้ชมหากหวังภาคใต้เจริญครับท่านอย่ามัวเขินให้เลือกประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหัวงงไปสามวันเจ็ดวันกันเลยทีเดียวครับท่านเฮ้ยเออว่ะแต่ต้องเลือกนะเนี่ยประชาธิปัตย์เพราะว่าตอนนี้นายหัวชวนของผมนี่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจหลังจากอยู่ในสภานะครับท่านผู้ชมก็ยังมีคงเอ้ยก็ยังคงมีอดีตสสประชาธิปัตย์อย่างเช่นนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินั่นเนี่ยออกมาซัดพวกประชาธิปัตย์ยุคใหม่ทำไมตอนนี้ตาขาดตาขาวแบบนี้เพราะอะไรจ๊ะเนี่ยไม่ยอมช่วยชวนหลีกภัยนะเนี่ยโต้นายกบ้างลั่นถ้าเกิดอยู่ข้างๆเนี่ยได้หลังเลือดคาสภานะเนี่ยโอ้เดือดครับท่านทำไมไม่ปกป้องชวนหลีกภัยโอ้ยมันปกป้องตัวมันเองไม่ค่อยได้แล้วนะท่านผู้ชมเออว่ะเฮ้ยเอ้ยลืมเรื่องนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยเฮ้ยปกป้องตัวเองยังไม่ได้เลยนะเนี่ยแล้วจะมาให้คนเลือกและบริหาร แบบนี้มันจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งนะเนี่ยภาคใต้จะเจริญหากไม่เขินต้องเลือกประชาธิปัตย์ครับท่านโอ้ยก็ไม่รู้ไอ้ทำผือดีนะเนี่ย let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยเฮ้ยสิบปีนอกสภาครับท่านของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่นเนี่ยก่อนจำใจครับท่าน ประชาธิปัตย์ในยุคที่ยิ่งกว่าวิกฤตตอนนี้อภิสิทธิ์ก็ลาออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมทั้งจากสมาชิกพุ่งสมาชิกพรรคต่างๆนานาแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าชวนหลีกภัยก็ได้ออกมาย้ำนะครับท่านผู้ชมเชื่อนะเนี่ยอภิสิทธิ์คงจะไม่ไปไหนแล้วยังไงต่อชชวนเฮ้ยคาดว่าน่าจะกลับมาช่วยกอบกู้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าตอนนี้สัญญาณก่อม็อบนะครับท่านผู้ชมหลังจากเป็นม็อบคอคอครับท่านไอ้เราก็เดือดอีกแล้วนะเนี่ยครอบม็อบคอคอมันคืออะไรเขาบอกว่าอะไรคกคกก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าหัวคกหรือเปล่าหลังจากตอนนี้ครับท่านดิ้นพลาดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวพร้อมไหมไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้เป็นเครื่องหมายคำถามพร้อมหรือยังจตุพรปลุกทุกฝ่ายนะเนี่ยร่วมกันเป็นทีมชาติไทยเดือนสิงหาคมนี้รวมพลังหยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเอ๋ยก็ต้องติดตามครับท่านว่าจะออกมาในรูปไหนนั่นเนี่ยจะมีคนไปเดินเยอะหรือเปล่านั่นเนี่ยจะปังบริเย่เหมือนสมัยม็อบสุเทพเดินออกมาเพ่นพ่านหรือไม่จะมีดารานกหวีดสลิมออกมาหรือเปล่าแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าหลังจากไปสืบเสาะตอนนี้รู้สึกว่าจะเงียบหายกันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเหล่าบรรดาคนดีรักชาติครับท่านเมื่อปีห้าเจ็ดถามทำไมไม่ออกมาแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโดนโอ้ยกระแสสังคมมากนะครับท่านผู้ชมอาจจะเข็ดหลาบกันเลยทีเดียวก็ส่งสัญญาณมาประมาณ สองสาม วันแล้วครับท่านเนื่องจากเออสืบเนื่องจากวันที่เจ็ดกรกฎาคมรอบหนึ่งจตุพรครับท่านเดือดนะเนี่ยชี้ชี้ว่าถึงเวลามวลชนจะต้องลุกขึ้นมาขยี้ขจัดปีศาจสวาปามประเทศอะไรประมาณนี้เฮ้ยอยากจะให้บอกมาหน่อยนะเนี่ยว่าปีศาจที่ว่านี้ใช่อันเดียวกับที่ผมคิดหรือเปล่าใช่อันนั้นเดียวกันหรือไม่นะครับท่านผู้ชมแล้วทำไมไม่พูดพูดไปเดี๋ยวอืมมันอืมสะอึกเลยกูพูดไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะบรรลัยได้ชี้ถึงเวลามวลชนจะต้องลุกขยี้ขจัดปีศาจก็อยากจะรู้ปีศาจตนนั้นนั้นเนี่ยใช่ตนเดียวกับที่ผมนึกอยู่หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านตอนนี้คปทสอที่รอมันอยู่หรือเปล่าสำหรับตู่จตุพรนั้นก็ยังไม่อาจแน่ใจหลังจากครับท่านเอ้ยเมื่อประมาณต้นปีนะเนี่ยมกราหรือว่าสิงหาหรือว่ากุมภาไม่อาจแน่ใจคปทครับท่านหลังจากม็อบไม่ปังนะครับท่านผู้ชมพังคาบ้านกันเลยทีเดียวก็ได้โผล่หัวกระบาลครับท่านเสลอนะเนี่ยประกาศยุติการชุมนุมเที่ยงคืนวันนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเดินสายทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชมไปเราก็มองเอ้ยแม่มึงเอ้ยนึกเหมือนกับพรรคยาจกเลยนะเนี่ยเฮ้ยบางคนก็เหลือเกินอีกแล้วนึกว่าสุเทพออกมาเดินคารวะแผ่นดินเดินคารวะแผ่นดินตอนไหนจ้าประมาณก่อนเลือกตั้งปีหกสองหรืออะไรทำนองนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วผมนี่ก็โคตรซวยเลยครับท่านกับพ่อผมสองคนนะครับท่านผู้ชมได้ไปกินข้าวครับท่านที่แก่งคอยนั้นเนี่ยไปเปิดโรงแรมนอน สองสาม คืนเป็นอย่างไรจ้าแม่มึงเอ้ยเจอพลพรรคสุเทพนะครับท่านผู้ชมยืนถือป้ายเดินไปเดินมาไอ้เราก็สะกิดพ่อพ่อเฮ้ยไอ้นั้นหัวหน้าพรรคยาจกหรือเปล่าพรรคยาจกแบบไหนลูกที่มันเที่ยวอะไรวะเก่งวิชาไม้ตีสุนัขในมังกรหยกนะครับท่านพ่อผมก็บอกว่าเนี่ยดีนะเนี่ยที่ลูกพูดแบบนี้ตอนแรกนะเนี่ยนึกว่าลูกจะบอกว่าเนี่ยเหมือนกับไอ้พลพรรคพวกขอทานอะไรประมาณนี้พ่อผมไอ้ผมก็บอกว่าอย่าไปคิดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันใช่ไอ้ไม่ใช่หรือจะใช่ไม่แน่ใจครับท่านแต่แน่ใจว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมสภาพผมไม่ค่อยฟิตนะครับท่านผู้ชมมีอะไรผิดพลาดต้องขอประทานอภัยแต่อันนี้ครับท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อกันเข้ามาได้ปลาหมึกหยองหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรสบาร์บีคิวนะครับท่านผู้ชมกล้วยหอมทองอบกรอบครับท่านสามร้อยกรัมนะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านรสธรรมชาติอันนี้ธรรมชาติสร้างสรรค์เอ่อ ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์อัลมอนด์นะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลาเห็ดโคนทุบปลากระพงทุบครับท่านหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หลากหลายนะครับท่านผู้ชม Nut View โนสลิมคือเสื้อสี่ร้อยบาทพร้อมส่งสั่งซื้อกันเข้ามาได้ขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านคปทนะเนี่ยหลังจากที่จัดม็อบไม่ค่อยปังนะครับท่านผู้ชมแม้ได้หมอวรงค์มานะเนี่ยสู้ไม่สู้ไม่สู้ เฮ้ยควายผิดแล้วกูถามให้มาดีๆสู้ไม่สู้สู้อะไรประมาณนี้ถามทำไมเขาตอบแบบนั้นไม่ตรงคำถามที่หมอวรงค์ถามน่าจะหูตึงนะครับท่านผู้ชมอุ้ย หย่อนทุกอย่างครับท่านตึงอย่างเดียวน่าจะเป็นหูหรือเปล่าสำหรับไอ้ม็อบนี้ก็ได้ประกาศลั่นต่อไว้เฮ้ยคปทครับท่านยังปักหลักยาวต่อเนื่องนะเนี่ยจนกว่าภารกิจจะสำเร็จครับท่านโอ้ยแล้วขู่อะไรวะเนี่ยโอ้อันนี้ข่าวมันก็ออกมาหน่อยเดียวนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็อยู่ไปเถอะเว้ยเฮ้ยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะเนี่ยแล้วตอนนี้ก็ดีใจนะครับท่านผู้ชมได้เจ๊ปองอัญชลีมานะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมาทุกวันจันทร์แล้วต่อไปอนาคตล่ะจ้าแห่หาจตุพรนะครับท่านผู้ชมหลังจากเห็นข่าวนี้ครั้งแรกกระแทกกลางกระหม่อมกันเลยทีเดียวปลุกประชาชนร่วมเป็นทีมชาติไทยนะเนี่ยปลุกทุกฝ่ายมาไหลรวมกันครับท่านสลิมลอดช่องก็มาได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจตั้งท่าว่าจะจัดม็อบแล้วแล้วจะแป๊กไหมจ๊ะหรือว่าจะปังบริเย่ ถ้าเกิดคนอื่นจัดนี่น่าจะปังนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ไม่รู้เว้ยเฮ้ยแต่ตีตาเป็นหน้าจตุพรแล้วนี่โอ้โหแกนนำเป็นอย่างนี้ไอ้คนตามจะต้องขนาดไหนวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจก็ let it be ช่างกัน ไปก่อนครับท่านก็ไม่ที่ไม่น่าติดตามอะไรนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ครับท่านหวยฉันหวยฉันความจริงก็คือความจริงห้าสามสามเจ็ดสองหกเลขเด็ดในตำนานนะครับท่านผู้ชมสามสิบล้านมหาภัยครับท่านไม่ใช่สามสิบล้านอลวนอลเวงตอนนี้ปิดคดีนะมาปิดคดีแล้วนะครับท่านผู้ชมปิดคดีมหากาพย์หวยสามสิบล้านความจริงก็คือความจริงของครูปรีชาพร้อมเจ๊บ้าบินเจ๊พัดอะไรประมาณนี้โผล่หัวกระบาลขึ้นศาลสารภาพครับท่านสิ้นเลยทีเดียวนะเนี่ยเบิกความเท็จต่อศาลแล้วก็ศาลนัดตัดสินยี่สิบแปดตุลาคมนี้เดี๋ยวอ่านมาอีกรอบหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวชิบหายได้ครูปรีชาพร้อมเจ๊พัดเจ๊บ้าบินอะไรประมาณนี้สารภาพเบิกความเท็จต่อศาลนัดตัดสิน เอ่อยี่สิบแปดตุลาคมนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็มีคนมาค่อนแคะอีกนะเนี่ยนัดตัดสินถามเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยใช่หรือไม่คุณเป็นศาลหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเขานัดหมายไม่ใช่ Nut View ก็ไม่รู้ว่าไอ้ทำผือดีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ใกล้จะห้าแสนคนติดตามก็ไปขึ้นทุกทีแล้วครับท่านยอดวิวรวมในช่องใกล้จะสองร้อยล้านวิวแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกทีนึงนะเนี่ย ไม่นึกว่าจะมาได้ไกลเพียงนี้ครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ทีนี้งานเข้าเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมโดยด่วนครับท่านอย่างไม่มีอะไรกั้นกันเลยทีเดียวคุกทันทีถามเรื่องอะไรจ้าไม่รู้เหมือนกันคุกทันทีศาลฎีกาชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์ยืนโทษหกปีครับท่านอดีตสสเพื่อไทยรีดทรัพย์อธิบดีอะไรประมาณนี้อืมเออศาลฎีกาขั้นอะไรวะไม่ใช่ขั้นศาลฎีกาชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์ยืนคุกหกปีไม่รอลงอาญานายอนุรักษ์ตั้งปณิธรรมถูกเปล่าวะนามสกุลอ๋อตั้งปณิธานนท์นะครับท่านผู้ชมอดีตสสเพื่อไทยคดีเรียกสินสินบนอธิบดีกรมน้ำบาดาลขอตกเข้าเรือนจำอะไรประมาณนี้อืม ก็เป็นคดีเรียกรับสินบนห้าล้านบาทจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้มติชนเมื่อกี้ครับท่านอันนี้ก็ข่าวสดนอนคุกทันทียืนคุกหกปีอนุรักษ์อดีตสสเพื่อไทยคดีรีดห้าล้านอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านมาแล้วจ้าถามมากับใครไม่ได้มากับใครนะครับท่านผู้ชมอันนี้มาคนเดียวก้าวไกลมาแล้วครับท่านชัยธวัฒน์ตุลาธนนะเนี่ยเออสู้คดียุบพรรคครับท่านยื่นยื่นพยานเพิ่มอีกหนึ่งปากหวังศาลรัฐธรรมนูญเปิดไต่สวนตามที่ขออะไรประมาณนี้ก้าวไกลแล้วก็กกตเออก้าวไกลแล้วก็ขีดกกตส่งตัวแทนเข้าร่วมตรวจพยานหลักฐานคดียุบพรรคแล้วก็ชัยธวัฒน์ยื่นพยานเพิ่มอีกหนึ่งปากเป็นที่ปรึกษากฎหมายกกต เป็นที่ปรึกษากฎหมายกกตยันไม่กังวลใจหวังให้เปิดศาลไต่สวนตามคำขออะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะวนๆอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมถามวนเรื่องอะไรจะเนี่ยวนเวียนอยู่เรื่องการยุบพรรคนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ยุบก็จะกลับสู่วังวนเดิมเรื่อยๆไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่มันก็ดีนะเนี่ยถ้าเกิดมองในอีกแง่มุมหนึ่งถามทำไมเหรอจ้าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ความหมายของประชาชนที่เดินไปบิ๊กซีหน้าปากซอยบ้านผมเขาบอกว่าดีเหมือนกันถามยังไงจ้าพี่มันจะได้จบในรุ่นเราเอ้ยเราก็ถามอีกแล้วนะเนี่ยมันคืออะไรเหรอเนี่ยผมไม่รู้เลยถามมึงสร้างภาพแล้วหรือไม่รู้หาเป็นไปไม่ได้เขาบอกผมมาแบบนี้เฮ้ยสะเทือนใจแล้วเป็นอย่างไรต่อเอ้ยแล้วก็เดินกลับบ้านนะแกท่านผู้ชมเถียงกับพนักงานบิ๊กซีช่วงผู้ช่วยยามครับท่านไปซื้อของหลายอย่างไม่ให้ถุงอะไรประมาณนี้บอกว่าลดโลกร้อนบอกไม่เป็นไรว่ากูชอบแล้วเป็นอย่างไรต่อดีเขาไม่กระทืบผมออกมานะแกท่านผู้ชมกลัวงงเหลือเกินกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านเห็นใจประชาธิปัตย์กันหน่อยแล้วเนี่ยหลังจากที่แฟนคลับมิตรรักนักเพลงต่างๆนานากันเลยทีเดียวนะแกท่านผู้ชมได้ออกมารณรงค์ครับท่านอยู่ในช่วงหนึ่งนะเนี่ยจนช่วงนี้ผมเริ่มลืมไปแล้วถามเรื่องอะไรวอนได้ไหมนะเนี่ยประชาชนว่าเฮ้ยเอ้ยต้องกลับตัวกลับใจถามกลับตัวยังไงวะเนี่ยให้มาเลือกประชาธิปัตย์ในศึกเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ปัญหาของผมมาถึงแล้ว และการเลือกตั้งนครศรีธรรมราชเลือกตั้งซ่อมที่สสพรรคใดพรรคหนึ่งโดนใบแดงไปนะครับท่านผู้ชมใบดำอะไรสักอย่างหนึ่งนี้มันเลือกหรือยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมโดยท่านทั้งหลายรู้นี้แถลงเรียนไขออกมาหน่อยครับท่านผมอยากจะรู้เหลือเกินโอ้ยชวนหลีกภัยก็ได้ไปหาเสียงหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวเก่าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเว้ยเฮ้ยประชาชนคนใต้เนี่ยต้องควรเลือกประชาธิปัตย์เพราะอะไรจ้าซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็เป็นคนดีนะครับท่านผู้ชมอย่าปล่อยให้คนโกงปกครองบ้านเมืองอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ออกมาวนลูปรูปเดิมๆอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวฟากหมอวรงค์ละจ้าตอนนี้มีสิทธิ์ที่จะได้โผล่หัวกระบาลยื่นหน้าเสลอเข้าสภาอีกหรือไม่เฮ้ยอันนี้เป็นความฝันใฝ่เดียวของผมที่เหลืออยู่นะครับท่านผู้ชมหนึ่งประชาธิปัตย์ชนะครับท่านในการเลือกตั้งรอบหน้านั้นเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งละจ้าหมอวรงค์พ่ายแพ้เอ้ไม่ใช่หมอวรงค์จะชนะภาพนี้ก็อาจจะฝันใฝ่ได้เพียงในสายลมนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็ปลิวหายครับท่านพังคาลูเมนกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจะเป็นแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้ครับท่านแห่ประกาศตามหาคนหายนั้นเนี่ยว่าลงหายไปไหนหลังจากที่ใช้เวลาชั่วนาตาปีไปจัดรายการกับสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชมมีนายถาวรเสนเนียมด้วยนะเนี่ยอดีตสลิมนกหวีดกปปสเป่านกหวีดจน ติดหลังนะครับท่านผู้ชมหลุดจากการเป็นรัฐมนตรีก็ได้มีการจับมือสนธิยานจับมือหมอวรงค์หมอวรงค์จับมือถาวรแล้วข้างนี้ล่ะจ้าตู่จตุพรยิ้มเลยนะครับท่านไอ้สามคนนั้นอยู่แบบเนี้ย จตุพรล่ะอืมอืมอืมถามทำไมต้องยิ้มแบบนี้จ้าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับท่าน เชิญสุเทพเทือกสุบรรณมาออกนะเนี่ยรายการของสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมต้อยท็อปนิวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมต้อยก็ถามว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดอนาคตข้างหน้ามีภารกิจอะไรอีกเราสมควรจะต้องออกมาอีกกันหรือไม่อะไรประมาณนี้สุเทพก็ออกเป็นตอบเป็นแนวๆนะเนี่ยไม่แน่คุณกับผมอาจจะได้มาร่วมกันอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วนะเนี่ยสร้างความสยองพองเกล้าให้กับประชาชนทั้งหลายอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวหรือเปล่ายังไม่ได้มีรายงานนะครับท่านผู้ชมนกสินใจจะมาไหมประชาชนก็แห่ถามนะครับท่านผู้ชมแห่ถามกันที่ไหนแห่ถามกันเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านอันนี้ก็ไม่ได้มีการจะออกมานะครับท่านผู้ชมหลังเจอดราม่าหน้าแก่เกินบทครับท่านตอนนี้ยอมรับนะเนี่ยเลี่ยงอ่านคอมเมนต์แล้วอันไหนดีก็อ่านอันไหนไม่ดีล่ะจ้าไม่อ่านแล้วก็โอดนะครับท่านผู้ชมขนาดไม่อ่านนั้นเนี่ยยังมีคนมาแคปข้อความส่งมาให้อ่านอะไรทำนองนี้แล้วก็ลุ้นจะเกษียณเมื่อไหร่ก็ช่างกับเขาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ยับเยินพังคาบ้านหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจปูปูดเรียกเงินสิบล้านแลกกับการแฉต่อศักดิ์สุวิมลนะครับท่านผู้ชมหรือว่าผบตร พี พี ที วี ส่งเข้าประกวดปูดนะเนี่ยมีคนเรียกเงินบิ๊กโจ๊กสิบล้านแลกกับการแฉอะไรวะเนี่ยต่อศักดิ์สุวิมลนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าข่าวนี้มาผือหลาต่อครับท่านเฮ้ยแต่นี่ไม่ได้จะตั้งใจอะไรนะเนี่ยแค่เอามาโชว์ว่าหน้าปกคลิปมันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นเรื่องจริงไหมจ้าบอกไม่รู้ถามทำไมมึงไม่รู้รู้มากไม่ดีครับท่านเดี๋ยวจะซวยได้แต่ที่แน่ๆตอนนี้รายการโหนกระแสเดือดนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีกรณีดราม่าครับท่านยืมเงินนะเนี่ยยืมเงินแล้วยังไงต่อจ้าไม่ยอมจ่ายอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเฮ้ยเป็นอย่างไรจ้าปูมันธนาครับท่าน หลังจากที่โดนทนายเดชาไล่จวกต่อเนื่องไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่งผลให้ตัวเองนั้นเครียดจัดเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเป็นลมเป็นแรงเป็นสโตกหรือเป็นสเติร์กไม่อาจแน่ใจเข้าโรงพยาบาลปูมันธนาโต้กับทนายเดชาครับท่านหลังจากทนายเดชาไลฟ์สดนะเนี่ยต่อว่าไม่หยุดยั้งโดนกล่าวหาข่มขู่ลูกหมีรัศมีซึ่งเป็นโจทย์นะครับท่านผู้ชมคนที่โดนยืมตังไปสองล้านแล้วเขาไม่จ่ายหรือไม่อะไรประมาณนี้นะเนี่ยปูมันธนายืมไปท้าโชว์หลักฐานต่อหน้าสื่อโอ้ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนแรกจะหันมาเว้ยเฮ้ยถามหันมาทำไมหันมาทำไมหันมาเล่นข่าวบันเทิงนะครับท่านผู้ชมแต่ดูแล้วครับท่านข่าวบันเทิงนี่ไม่น่าจะเหมาะกับผมถามทำไมจ๊ะไม่ค่อยรู้จักนะครับท่านผู้ชมรู้จักแต่ตัว top top ครับท่านแล้วถ้าตัวไม่ top ล่ะจ๊ะเอ้ยเออตัว top top นี้ที่ top แน่ๆนั้นรู้จักอยู่ top หนึ่งนะครับท่านผู้ชมท็อปดารณีนุชครับท่านอันนั้นก็เงียบหายไปในสายลมกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยเมียวประวัติรัตน์ก็ยังไม่เงียบนะครับท่านผู้ชมแม้ว่าหน้าจอตอนนี้จะโดนปลดไปแล้วจากการอ่านรายการอ่านข่าวรายการข่าวใส่ไข่นะเนี่ยแล้วก็เป็นอย่างไรต่อม้าอรนภาก็เงียบหายไปในสายลมเว้ยเฮ้ยเหมียวประวัติรัตน์ตอนนี้ก็ยังคงมีผลงานอยู่นะครับท่านผู้ชมเป็นผู้จัดละครอะไรประมาณนี้เฮ้ยเออเนี่ยพี่เหมียวถ้าเกิดสมมติขาดนะเนี่ยขาดอะไรขาดนักรบหรือว่าอะไรพวกนี้นะเนี่ยมาจ้างผมได้เว้ยเฮ้ย สมมติเรื่องบางระจันภาคห้านะครับท่านอันนี้ยังไม่มีนะเนี่ย ให้ไปฟันดาบอยู่ที่ปลายนาก็ได้ถามมึงจะไปทำตรงนั้นเพราะอะไรอยากจะรู้นะครับท่านผู้ชมเออไม่อยากรู้ดีกว่าครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนนะเนี่ยโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดเพื่ออะไรส่วนตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมจ๊ะมากมายก่ายกองยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ครับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศนะเนี่ยเยือนมหาศาลาประชาชนเข้าคารวะรองประธานาธิบดีจี จีนกูจะไปกัดลิ้นซะแล้วเผยไว้ใจเคารพผลประโยชน์อะไรตอนนี้เออใช่เว้ยเฮ้ยเออลืมไปเลยเรื่องนี้โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นดราม่าคาราคาซังอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเรื่องที่จะให้ต่างชาติเช่าที่ดินไม่รู้ว่าเจ็ดสิบห้าปีหรือเก้าสิบเก้าปีอะไรประมาณนี้มันจะไปเข้าข่ายคล้ายกับประเทศใดประเทศหนึ่งหรือเปล่านะเนี่ยแถวประเทศจีนแต่ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการส่งมอบประเทศกลับคืนให้กับ เอกราชกลับคืนเออจากอังกฤษส่งพึ่งกลับคืนกลับมาอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้โวยเดือดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมบ้างก็ทัวร์ลงบ้างก็สนับสนุนครับท่านผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยโดยจะมีการปล่อยเช่าอะไรวะเนี่ยที่ดินให้ต่างชาติเก้าสิบเก้าปีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมพร้อมกับคอนโดในโควต้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้ถ้าเกิดจำมาไม่ผิดนะครับท่านเพราะหาข่าวไม่เจอเฮ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยมีการกังวลใจนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยมันจะเหมือนกับการ อะไรวะอนาคตต่อไปคนไทยอาจจะไร้ที่อยู่หรือเปล่าถามทำไมจ๊ะเนี่ยอืมก็เพราะปล่อยที่ให้ไอ้ต่างชาติเช่านะครับท่านทำไมวันนี้กูกระตุกจังวะเนี่ยขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าอีทำผือดีครับท่านติดตามต่อไปนะเนี่ยโดยชนวนเหตุอันนี้นี้อาจจะทำให้ม็อบจุดกระแสติดได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะกระแสสังคมเดือดเรื่องนี้อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้ที่ที่สำคัญนะครับท่านมีการแห่ถามอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากเศรษฐาทวีสินตั้งโต๊ะแถลงดิจิตอลวอลเล็ตยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้ยันประชาชนได้เงินแน่แต่ยังไม่รู้วันไม่รู้วันอะไรจ้ะเนี่ยอ่ามันอ๋อไม่รู้วันนะครับท่านผู้ชมเอ้ยทางที่ดีนะเนี่ยอันนี้เป็นนโยบายเรือธงนะเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดยังไม่รู้วันหรืออะไรประมาณนี้ประชาชนอาจจะต่อว่าว่าไม่รู้วันได้ถามเพราะอะไรจ้าอย่างน้อยก็ควรจะออกมาบอกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากหลายภาคส่วนครับท่านบ้างก็บอกดีแล้วนะเนี่ยออกมาตอนไหนมั่นใจตอนไหนค่อยอธิบายตอนนั้นอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าอีกด้านหนึ่งก็จี้ให้เปิดเผยมาเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ไอ้ทำผือดีหลังจากนายกเศรษฐาตั้งโต๊ะแถลงดิจิตอลวอลเล็ตยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้ก่อนนำเข้าครม.สามสิบกรกฎาคมยืนยันไตรมาสสี่ประชาชนได้เงินแน่แต่ยังไม่รู้วันนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านว่าสถานการณ์จะเป็นออกมาอย่างไรจะเป็นผลบวกกับผลลบต่อพรรคเพื่อไทยหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆตอนนี้ครับท่านห่างหายกันไปนานนั้นเนี่ยสำหรับการจัดม็อบหรือไม่นะครับท่านผู้ชมตู่จตุพรจะออกมาเดินเพ่นพ่านอีกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดสมมติแน่ใจนะเนี่ย สายผมเตรียมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเตรียมไปเดินเพ่นพ่านร่วมกับตู่จตุพรหวังว่าจะเจอหมอวรงค์หวังว่าจะเจอเทพเทือกด้วยอะไรประมาณนี้นกบุงนกหวีดมากันให้หมดครับท่านมาแล้วได้อะไรจ้าได้เดินตามตู่ในพวกนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้แต่ตู่จตุพรยังไม่ได้จัดม็อบนะครับท่านผู้ชมระดมพลังครับท่าน ให้ประชาชนมาโชว์พลังกันเดือนหน้าซึ่งก็คือเดือนสิงหาคมนี้ก็ไม่รู้มันจะรวมพลังอะไรนะครับท่านแต่ที่แน่ๆหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขนาดนี้กำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน